ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆนะครับ วิธีการติดตั้งวัดโวลต์นะครับ Royal Enfield นะฮะ ติดตั้งง่ายครับ วิธีจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม
ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เพื่อนๆก็อยู่ในช่อง Matt Aof นะครับ วันนี้จะเป็นคลิปนี่ฮะ เราได้ของเล่นมาใหม่อีกแล้วก็คือเป็น วัดโวลต์ของ koso นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆหลายคนนะครับ เคยทักเข้ามาถามว่า อ่าติดอะไรนะ วัดโวลต์ติดยากไหมก็ไม่ยากครับ แต่ว่าเทคนิคการเลือกนะครับ ให้เพื่อนๆดูที่สเปคมันนะครับ ที่เขียนว่าสำหรับใช้เพื่อจักรยานยนต์เท่านั้นนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเป็นของรถยนต์อ่ะมันติดตั้งอยู่ในตัวรถยนต์ มันเลยไม่ได้ซีลตัวกันน้ำมานะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัววัดโวลต์ที่สำหรับติดมอเตอร์ไซค์อ่ะ มันจะเขาเรียกว่าอะไร มันจะซีล นะครับกันน้ำเข้ามานะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าติดมอเตอร์ไซค์ก็เลือกใช้ของมอเตอร์ไซค์ แต่ถ้าจะใช้ แต่ว่าถ้าเกิดจะไปติดรถยนต์ของมอเตอร์ไซค์ไปติดรถยนต์ได้ แต่ของรถยนต์นะครับที่ไม่ได้ซีลกันน้ำมาเอามาใส่รถมอเตอร์ไซค์รับรองล้างสองสามทีก็ นะฮะลาโลกแน่นอน โอเค วิธีการติดตั้งก็ไม่ยากครับ เดี๋ยว ให้เราหาสายไฟหลักนะครับ สายไฟหลักที่เวลาที่เราบิดกุญแจแล้ว ไฟมันจะเข้ามาโชว์ว่าแบตเหลือเท่าไหร่ ก็ผมจะเลือกเป็นที่ตัวสวิตช์ไฟหน้าแล้วกันนะฮะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ตามสไตล์ Royal Enfield นะฮะ เราจะต้อง ทำทุกอย่างอยู่ในโคมไฟ เดี๋ยวเราแกะโคมไฟเลยฮะ ส่วน ส่วนเขาเรียกอะไรตำแหน่งในการติดตั้ง อันนี้ก็อยู่อยู่ที่เพื่อนๆเลยนะว่าชอบตรงไหน เพราะว่ามันเป็นแบบ สาม เอ็ม มันสามารถแปะได้ทั้งตรงนี้ แปะได้ตรงนี้หรือว่าตรงไหนก็แล้วแต่นะครับ ตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลย แต่ว่าอันนี้ อันนี้จะเดี๋ยวเราจะทำขาติดนะครับ ให้มันมาอยู่ติดกับไม้อย่างนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการต่อไฟก่อนนะฮะ
ก็สำหรับตัววัดโวลต์นะครับ มีหน้าที่นะครับบอกค่า แบตนะครับ ค่าโวลต์นะฮะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆ บิดกุญแจมานะครับ ค่าโวลต์ควรจะไม่ต่ำกว่า สิบเอ็ด นะครับ ถ้าต่ำกว่า สิบเอ็ด เนี่ยแสดงว่าแบตเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับ แล้วในกรณีที่เพื่อนๆสตาร์ทเครื่องนะครับ ค่าแบตจะต้องมากกว่า สิบสอง นะครับ เพราะว่า แบตเตอรี่อ่ะมันมีค่าอยู่ที่ สิบสอง เนาะ ตามมาตรฐานโรงงานมันนะครับ แต่เวลาเราสตาร์ทเครื่องเนี่ยไดชาร์จมันจะทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่มันชาร์จไฟ ไฟมันต้องมากกว่า สิบสอง นะครับ ก็ถ้าเกิดต่ำกว่า สิบสอง ก็ให้เพื่อนๆสันนิษฐานเลยว่าตัว ไดชาร์จเนี่ยมันไม่ทำงานนะครับ หมายถึงว่าสตาร์ทไปประมาณหนึ่งแล้วนะฮะ แล้วคอยสังเกตดูตัวเลขนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ
ก็ถ้าเป็นตัว Royal Enfield เองเลยเนี่ย เพื่อนๆไม่ต้องไม่ต้องตัดสายนะ ก็มันยาวเท่าไหร่ก็ปล่อยมันยาวเท่านั้นไปเลยนะครับ เพราะว่ายังไงเดี๋ยวสายเรามาขดเก็บไว้ในนี้นะฮะ ก็เนี่ยฮะเดี๋ยวเรา เรารู้แหละว่าเราติดตำแหน่งนี้ ผมก็จะเอาอันนี้สอดเข้ามาทางรูนี้นะ ก็อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะถ้าเพื่อนๆจะติดฝั่งนู้นก็สอดรูนู้นนะครับ แต่ผมอาตั้งใจไว้แล้วว่าจะ ให้มันอยู่ทางขวา ของตัวรถนะครับ นี่นะครับตอนนี้ก็สอดเข้ามาแล้วก็เหมือนเดิมครับเราจะไม่ ตัดสายแตะต้องสายอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพื่อไม่ให้ประกัน มันขาดนะครับเราจะใช้กิฟนี่ฮะอันนี้เราก็เคยทำรีวิวบอกไปแล้วนะฮะอ่ะโอเค ฉะนั้นให้เราเลือกนี่ฮะ ปลั๊ก กุญแจนะครับซึ่งแน่นอนปลั๊กกุญแจมันก็คืออันนี้ นะครับมันจะมีสองนี่อ่ะให้ดูให้เพื่อนๆดูชัดๆนี่ครับมันจะเป็นไม่เหมือนใครมันจะแบน แบนอย่างนี้เลยนะครับมันจะมีสีน้ำตาลกับสีแดงสีน้ำตาลเนี่ยมันจะมีไฟตลอดเวลา คือไฟมาจากแบตนะครับแล้วพอเราเปิดกุญแจปุ๊บไฟจากสีน้ำตาลมันก็จะวิ่งมาหาสีแดงเพราะฉะนั้นให้เราเลือกสีแดง นะครับ อ่ะตอนนี้เราเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นสีแดงนะครับเราก็เลือกสีแดงเลย อ่ะเดี๋ยวผมจะใส่กิฟไปก่อนฮะ แล้วก็เอาเนี่ยฮะ ให้ตัวเส้นสีแดงเนี่ย เสียบเข้าไปกับกิฟนี่เลยครับ จากนั้นก็หนีบกิฟ เก็บสายให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ปิดไว้เพื่อไม่ให้ไฟมันไปโดนตัวอื่นแล้วช็อตนะครับก็เราปิดปิดไปเลย อ่าเนี่ยเดี๋ยวเราลอง test กันนะฮะ ว่าใช้ได้ไหมก็คือตัวสายสีดำเนี่ย สายสีดำเนี่ยมันจะเป็นตัวกราว กราวก็คือลบนะครับเดี๋ยวเราปิดกุญแจ แป๊บนึง <laughs> อาจจะเราเปิดกุญแจนะครับตอนนี้มันยังไม่ติดหรอก เพราะว่ากาวเรายังไม่ต่อเดี๋ยวกาวเนี่ย เราต่อจากตรงไหนก็ได้นะครับที่เป็นไฟขั้วลบ อาจจะลองที่โคมมีไฟไหม อ่าเนี่ยเพื่อนๆดูนะ นี่ครับ นี่ติดแล้ว สิบสามโวลต์นะครับจุดหนึ่งอันนี้มันกลับหัวนะ <laughs> เพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้เรา ตัวเนี้ยเดี๋ยวเราติดกับขั้วลบนะครับ ตัวไหนก็ได้ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะฮะมาโอเคเดี๋ยวเรา เอาให้เสร็จเลยคลิปนี้ ก็หาหาสายดำนะครับสายดำเส้นไหนก็ได้ครับ ที่เป็นลบ เดี๋ยวลองลองจิ้มดูก่อนนะครับเส้นนี้ ว่าใช้ได้ไหม โอเค อันนี้ได้ งั้นเดี๋ยวเราเลือกลบนี่เลย เช่นเคยครับ ไม่ตัดสายไฟ ใช้กิฟ ลองเทสดูอีกรอบ ติดแล้ว โอเค ทีนี้เราก็ประกอบตัวไฟนะฮะ แล้วก็พอประกอบไฟเสร็จเดี๋ยวเราค่อยไปคิดกันนะครับ ว่าจะเอาเนี้ยติดไว้ตรงไหน นี่เราก็เก็บสายไฟนะมันมีตัวคลิปล็อกอะไรเงี้ยแล้วก็จัดการให้เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวเราจะติดประมาณนี้นะครับ ให้ตัววัดโวลต์มันอยู่ตรงนี้นะครับ เวลามองจากข้างบนเนี่ยก็จะเห็นพอดีนะฮะ เดี๋ยวเราจะเอาตัวเนี้ย ใส่เข้าไปกับน็อตใหม่เพื่อล็อกเอาไว้ ก็จะโผล่มาประมาณนี้ อันนี้ติดตรงนี้นะฮะ ขานี้ถ้าเกิดเราทำให้ยาวกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่นี้พอดีเรา ดี ไอ วาย มาได้ประมาณนี้ นะฮะ โอเคป่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูต่อครับ นี่เดี๋ยวเราเอา สาม เอ็ม นะครับ ที่เขาแถมมาให้เราก็แปะไปเลย นะครับผม เดี๋ยวเราแปะกับเจ้าตัวนี้ก่อน นี่ฮะ นี่อ่าแล้วก็แปะไปเลย อันนี้เรายังไม่ลอกนะ เดี๋ยวให้เขาลอกเอง <laughs> นี่ครับ ก็ประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวเราเก็บสาย ขั้นตอนต่อไปคือการเก็บสาย สายเนี่ยคือ อย่างที่ผมบอกว่าเราไม่ได้ตัดมันอยู่แล้วนะฮะ คือแป้นที่เราทำเอง นะฮะ แล้วก็ โคโซ่จะอยู่ตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ เวลาวิธีการใช้ก็เปิดมานะครับ ตอนนี้ก็ขึ้น สิบสอง สิบสอง โวลต์นะครับ อ่ะเพื่อนๆลองดูนะ เวลาเพื่อนๆขี่มองไมค์ ก็ถือว่าเห็นนะฮะ ก็ถ้าสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครอยากให้ ทำอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ หรือใครมีอะไร ติชมก็คอมเมนต์ไว้เหมือนเดิมครับ ยังไงเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ